เขือเทศพี่น้อง อืม สวัสดีจ้าพี่น้องมากินขนมจีนแกงไตปลาด้วยจ้าพี่น้องจ้าคืออยากทำเองด้วยจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดพอได้กินน้อยๆพี่น้อง เพราะว่าอะไรอะ คืออยาก <laughs> นี่จ้ะน่ากินมาก คืออยากคืออยาก แบบ บักอื้ออืม อืม อืม ผัก เผ็ดจัด อืม เลิศ อืมกินมะเขือเทศพี่น้อง อืม อืม หวาน มีประโยชน์ <laughs> ยากวน เจ๊ เดี๋ยว คุณไว้อยู่ตั้งตัวเดียวนี่แหละ ตัวอื่นเขาก็บ่กวนดอก กินแล้วบ่เป็นเนาะ อืม เอา กินได้ มาจัดการให้ลูกมาลูก เร็ว มันกวนเนี่ย เร็ว กินน้ำมาลูก อร่อย มื้อนี้ทาลิปสติกแบบว่า สีจืดด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่แดงเลย อ๋อใช้ข่อยไปเลยล่ะ อืมอร่อย กินข้าวเลยเด้อพี่น้อง ไม่อยาก เขาแล้วแต่ก็กินได้อีก เพราะว่าเอเป็นโรคกระเพาะต้องกินข้าวรองท้องก่อน นายหลาย ไป อืม คือทรงอิ่มพี่น้อง คือทรงกินบ่เบิด แซ่บแฮง อิ่ม ท้องรับไม่ไหวแล้วเนี่ย หืม อ่าเดี๋ยวขอกินตอนนี้จังน้อยก่อนพี่น้อง อืม อืมด้วยด้วย อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นู๋เอ๋ Channel เนี่ยจ้าสวัสดีจ้า